เรื่องทางการเมือง ผมมาในทางของพี่น้องเดือดร้อนตัวเกตเทศบาลครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมมายืนตรงนี้ ผมจะมีคำท้า ว่า ท่อโท ที่สนับสนุนว่าให้ซื้อน้ำของเอกชน กับผมมีความรู้ว่าใครรู้มากว่ากันตัวเอง ผมกล้าท้าว่าในเขตเทศบาลนั้น ผลิตน้ำประปาด้วยตัวเองวันหนึ่งหาสี่หมื่นเป็นปัจจุเอาไปไว้ที่ไหนพี่น้องครับ เอาไปไว้ที่ไหนซื้อมาเก้าบาทจุดสี่สิบสองสตางค์ เก้าบาทจุดสี่สิบสองสตางค์วันหนึ่งสี่หมื่นเป็นปัจจุเอาไปคูณสี่เก้าบาทจุดสี่สองสตางค์วันหนึ่งสี่แสนว่าบาทสี่พลาดเงินพี่น้องครับ แล้วเอาวันหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นว่าบาทไปคูณสิบสองเดือนแล้วคูณสามสิบปียันก็ไม่ได้ไม่สี่พันเก้าร้อยว่าล้านนะพี่น้องครับ นี่มันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องจริงๆผมมาวันนี้ไม่ใช่ได้มาทางการเมือง ผมมากับประชาชนเลือดของผมคือประชาชนคนในเขตเทศบาล ตรงนี้เลย เรายอมมาไล่ยางแล้วพี่น้องครับ คุณมาเป็นนายกเทศมนตรี หนึ่งปีสร้างบ้านกี่สิบบาทหนึ่งหลังเรายอม คุณมาเป็นสองปีคุณสื่อเศร้าสิบสองนักษัตริย์เศร้าหลักแรกว่าเรายอม ไปดำน้ำปูที่หน้าเมืองเราก็ยอมกินไปก็กินไปเลยเรายอมต่างเพศแต่วันนี้อีกินน้ำบนความทุกข์ของชาวบ้านไม่ได้เจ้า มันไม่ได้จริงๆ นี่ขนาดรู้ก่อนล่วงหน้าไม่ใช่เรื่องน้ำนะเรื่องที่ว่าเขาเดือดร้อนนะเรื่องไปหุ้นกับบริษัทโจ๊กที่ทำนั่นโลกกลางโลกกลางโลกกลางนี่ทำไมหุ้นกับบริษัทโจ๊กนั่นไม่เป็นแบบนั้นกับพี่น้องครับ ต้มนี่มันมันเทนมาไล่ไล่วันเลยมันอัดอัดอยู่ไล่วันมาจากโอ้พี่น้องครับแล้วออกแม่มันไปตามชาวบ้านต้มได้บุญ ต้มได้บุญแต่นี่สิ่งที่เราเดือดร้อนพี่น้องครับวันนี้เราอย่าให้พลาดใดๆเจ้าวัดต้องพูดดิ เจ้าวัดต้องพูดกับชาวบ้านนี่ว่า น้ำปีเล็กอาบาทเจ้าวัดช่วยโลกชาวบ้านกันนี่ว่าปีลังๆมันขึ้นเท่าใด บอกนี่บอกความจริงกันดิ บอกบอกความจริงกันว่าเรากินน้ำตู้แปลงว่าป้าป้าพวกภูมิภาค แป้งเอาไปเลยก็ในที่คุณทำงานคุณเอาไปเลยแต่เรื่องน้ำมันเป็นปัจจัยหลัก มีเลขเรารามรำโกเองไม่มีใครเอาน้ำมากินดีผม น้ำมันสำคัญจริงๆพี่น้องครับน้ำมันสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องการเมืองไม่ต้องเอามาพูดยกถุงไปเลย เอาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาคุยกันก่อน
อ๋ออยู่บินติดกันเลย
วับ ถ้าน้ำเจ้าวัดมันจะเป็นซี่ไกลๆไอ้สลัดโอ้ จ่าเย็นจ่าเย็น ตอนหน้าเที่ยงนั้นก็บอกว่า ติดเม็ดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำประปาดื่มได้ พอสุดท้ายน้ำประปาลาวานก็ไม่ได้ ผมไม่เข้าใจกันว่า ผมเคยไปดูงานที่โรงกลอง เนี่ยที่ผมท้าว่าใครรู้ว่าไงกันตัวนี้ที่เป็นไม่รู้มันขึ้นไปแล้วบ้างไหมว่าโรงกลองก็มุ่นมันปลื้อก็มุ่นมันปลื้อมึงยืนมุ่นอยู่อย่างเดียวแต่มึงไม่ขึ้นไปแหล่งานเลย น้ำที่ก็มาจากคลองตาใหญ่พี่น้องครับมาจากเดือเข้าน้ำ น้ำมาโดยปัจจุบันน้ำมาแบบตาวอนนะพี่น้องครับมาแบบธรรมชาติ มันไม่เคยแห้งกับพี่น้องมันไม่เคยแห้งแต่เมื่อตัวโตพี่ใจว่า เมื่อเราเอาวัวไปอาน้ำไปจุ่มไว้ในในคลองกันกับพี่น้องครับ พอหน้าแรงมันนี่ดูดกันไปเลยน้ำมันต้นไปตามงูชาววัดไม่ได้ไปเล่เลยไอ้นี่อยู่ทางนี้แหละดูดกับมาเลยมันยอมกับลือ เพราะไม่ดูแรงได้น้ำไม่มีตรงนี้น้ำอยู่ตรงนู้นดูดไม่ได้ ดูดปลื้อก็ดูดไม่ได้พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเจ้าวัดอันน่าจะไปบอกว่า ยับหัวไปอาน้ำนี้โยนตกไปตรงโน้นนะแล้วน้ำมันจะขึ้นมา นี่พี่น้องครับสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อน เรามาวันนี้เราเดือดร้อนกันจริงๆพี่น้องครับ น้ำมาจากคลองตาดี มาโรงน้องมามาประตูไทยมา ตัวทอง มาตัวทองใต้จากตัวทองตรงดิ่งมาคลองตาลาวออกหน้าเมือง มาจอดปุ๊บอยู่ที่โรงคลองประตูชัย แล้วก็เอาน้ำขึ้นไปข้างบนพี่น้องครับ สี่ห้าบ่อเอาไป ก็มีบอกอ่านวิธีธรรมานว่าเอาขึ้นไปข้างไว้ก่อนไอ้ม้วนมันลงก่อนไม่อยากเอาไปที่กับปล่อยเลย ต้องเอาไปกักไว้ท้องร่ามคืนแล้วก็เอาไปพันมันตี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 แต่กระท้ายมาอีกครับโอ้ ท้ายเหมือนมันต้องตับโอน แล้วก็ก็เอาไป โครีนที่เบอร์มัน อย่าเบอร์ไปแต่ตัวเล็กเอาไปใส่กัน น้ำประปาผมทราบพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ผมก็มีน้ำประปาผมก็ใช้ ผมทราบว่าใครได้กินโกรีนบ้างอ่ะ ณวันนี้ใครได้กินโกรินมั้งไม่มี มีแต่กลิ่นในนั้นแหละที่เขาว่าไกลมาจากกิ่งไม้มาจากหน้าซ้ายอยู่ บอกข้าวโบแล้วก็ ปุ๊บเลยพี่น้องครับ มาเลยไม่ได้กองได้เลย และยังมาฮอกลาวว่าน้ำดิบไม่มีและพวกตามที่รถ สาธารณภัย ไปทุกที่สิบว่าคิวสิบว่าคิวสิบกันรถสิบกันรถแล้วเอามาจากไหนเหรอเจ้าวัดน้ำ และยังมาฮอกชาวบ้านว่าไม่มีน้ำดิบ บอกก็ว่ายิ่งวันที่ที่แปดน้ำไหลขึ้นจากร่องเทวดาจริงๆครับพี่น้องครับ นี่ที่น้ำได้มาไล่จันซ่องเมื่อหลังจากวันที่ที่แปดที่ท่านมายิงกันแล้วนั่นก็คือเป็นน้ำใจที่ท่านร่วมโดยประชาสามัคคีว่าตอนนั้นรักจริงๆรักคนที่เดือดร้อนจริงๆ เรื่อยๆเรื่อยๆพลาดกัน พลาดกันไปจนว่าเขาไม่อยู่ด้วยเขาไปดูเลย แล้วผมจะยืนเคียงข้างพี่น้องกับประชาชนที่เดือดร้อนไม่ไปเลยพี่น้องครับ
เวียนของในเวลาที่เจมันจะได้กันเรียนเช่าวัดไปรับสถานน้ำนาตาดีที่ครับ ถ้าหอกไปรับวงเวียนของแรกกันนายกครับ นี่ต้องกินเลยแล้วอ่ะนักคิดเลย นะครับ แต่เดี๋ยวก็พบกับปีเปียวต้องการต่อนะครับ ก็จะ